เคยสงสัยไหมว่าทำไมบางคนถึงดูเหมือนโชคดีตลอดเวลา ไม่ใช่แค่โชคครับ มันคือกฎแรงดึงดูด ผมจะบอก สิบ ข้อที่เปลี่ยนชีวิตผมไปตลอดกาล ข้อ หนึ่ง ชัดเจนในสิ่งที่ต้องการ อยากได้อะไรเขียนออกมา ข้อ สอง คิดบวก สมองคือแม่เหล็ก ดึงดูดสิ่งที่เราคิดถึง ข้อ สาม ขอบคุณ ซาบซึ้งในสิ่งที่มี จะดึงดูดสิ่งดีๆ เพิ่ม ข้อ สี่ จินตนาการ เห็นภาพความสำเร็จเหมือนมันเกิดขึ้นแล้ว ข้อ ห้า ลงมือทำ ไม่ใช่แค่นั่งฝัน ต้องขยับด้วย ข้อ หก เชื่อมั่น เชื่อว่าคุณทำได้ ข้อ เจ็ด ปล่อยวาง อย่าไปยึดติดกับผลลัพธ์มากเกินไป ข้อ แปด อยู่กับปัจจุบัน มีสติกับทุกช่วงเวลา ข้อ เก้า รักตัวเอง เคารพและเห็นคุณค่าในตัวเอง ข้อ สิบ แบ่งปัน ยิ่งให้ ยิ่งได้รับ ลองเอาไปใช้ดูนะครับ รับรองชีวิตคุณจะดีขึ้นอย่างแน่นอน เริ่มวันนี้เลย เปลี่ยนความคิด เปลี่ยนชีวิต Hashtag กฎแรงดึงดูด Hashtag พลังความคิด Hashtag ชีวิตดีขึ้น